ค่ะแล้วเราจะตำพริกด้วยกันนะคะแล้วเราจะ ซ้อนออกมานะคะให้เหลือแต่น้ำนะคะสิ เนี่ยค่ะ เราจะตักอันเนี้ย มาใส่ครกนะคะสิตักออก อันนี้แถวอีสานก็ทำกันนะคะป้าท้ายบ้านก็ ทำตาม ใส่ครกนะ แล้วเราก็ ไอ้นี่รอก่อนนะคะเรามาแกะปลา แกะปลาก่อน โอ้ปลาน่าทานมากวาย นี่ค่ะน้ำปลาร้า เอาสำหรับแกงนะคะแต่เราจะเอามาใส่นี่แหละ ตำน้ำพริกนะคะ ปลาดุกย่างนะคะพี่ ปลาดุกย่างแล้วก็เอา
ไปหา ผักชีใบเลื่อยกับอันนั้นมันไป
นะพี่
มาใส่
หยิบกั้งออก
กระทะอันนั้นอยู่กับป้าบ้าน
กั้งออก
กระทะว่างไหม กับตัว เมื่อปีที่แล้วเราก็
หนึ่งให้เอากระทะนั่นก็ได้นะอยู่ข้างล่างเนี่ย นะ ใส่ครกนะ อร่อยมาก นะคะสิ ใส่ทุกอย่างก็เละแล้วเราก็ใส่น้ำปลาแดกลงไป โอ้นี่นะ พริกปลาดุกนะ
อ๋อแกจะอยู่ละหมาด เฉพาะค่าอาหาร ค่า
นี่นะสิ
ยังไม่รวมปลาร้า พริกโคเขาได้อยู่ปะทุกคน
ไม่มีแล้ว
โค ฮะ
นี่นะสิ
เขาก็ลืมเบิ่งเนาะไม่ได้กระดาษซื้อมาเนาะ
แซ่บ นี่นะคะสิ พริกปลาดุกแห้งๆนะคะ
อ้าวฝนหยุดแล้วเหรอ
นี่นะคะกับข้าวของเราคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
พอดีเที่ยงพอดีป้าแตนมา
สวัสดีค่ะ ย่าเดือดควันขโมงโฉงเฉงอ่ะ
เออมันน้ำมันยังไม่แห้ง จนน้ำมันแห้ง
ต้องทำน้ำยาดางให้มันแห้งนะ
เออทำให้มันแห้ง แล้วมันชื้น เอาหมูต้นนี้เดี๋ยวจะขึ้นมีซอยซื้อนี่
นี่ตอนนั้นพอแล้ว หมูสุกยังสุกมันเข้ากันไม่ได้นี่มันสุกแล้ว
ฮะ เออ ทำ TikTok บอกเล่นอันนั้นบอก เออ โอ้ที่จองที่หัวลงมาแต่เตี้ยนะมันละสู่ไปจักรยาน
โอ้ยไม่นาน
เป็นยังไง
ใส่ถังขยะสีเหลืองไปที่ตั้งอยู่ หมดมันขึ้นเต็มเลย
แล้วเจ้าไม่ค่อยนึ่งหรอกขนมอันนี้นะตู้เย็น
นึ่งไว้ก็ได้ นึ่งไว้
มันก็เลยกินให้หมดเลย
เออ
ไม่ได้ ขนมขนม เป็นซาลาเปาไม่เป็นจักรยานนะ
ฮะ
ก็แค่อยู่ในซาลาเปา
มันก็นึ่งเลย
อันนี้ขนมหมดด้วยอะไรเนี่ย ข้าวอุ่นหมดได้ยังไงมันเป็นขนมไปเลยก็
แกะใส่ซึ้งเลย
แกะใส่ซึ้งบอก
มันไม่ได้ก็ค่อยว่ากันทีแบบหนูทำวันนั้นน่ะ
นายซึ่งอยู่ไหน
คือมันมีอีกหนึ่งอ่ะหรือจะนึ่งข้าวก่อนแล้วแต่ญาติเนี่ยเราต้องกินข้าวก่อน <laughs> นึ่งข้าวก่อน
ข้าวก่อน
ดูแล้วมันก็ไม่เก็บซองสักที
ชาเขียวเลย
ไปเหรอ
อยู่ไปอยู่มาไม่มีซอง
ลุงไวลุงมาเจ้า
อย่างนี้ไม่มีคนเอาไปทำแล้ว
เออ นั่งเลย
แต่ว่าคนไม่ว่าเขาบอก
โดย เอ้ย
หัวเราะวันนี้ เป็นระยะแกง
แกงย่าที่ยังอยู่อีกนาน ยังไม่ทำอะไรเลย แต่ของค่อยเสร็จหมดแล้ว นี่ค่ะผัดแตงใส่ไข่อีกนะคะ อือหือ รสชาติ นี่นะคะผัดบวบใส่ไข่นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ